สวัสดีครับผม Paddy ในรายการ Thai Talk with Paddy. I really hate to admit it, but I don't know much about Europe. I've never been to Europe, and as a result, all my knowledge of the place comes from my European friends at work, common stereotypes, and my high school French class, which I really only attended for the free croissants. In fact, I should feel even more ashamed because my middle name is Emil, which has Swedish roots. Anyway, enough about my family history. Today I want to find out what Thai people think about Europe and where in Europe they most want to go. Let's hope they have more knowledge than me. ไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลย เคยเดินทางหลาย ๆ ประเทศในยุโรปไหมครับ
ไม่เคยไปยุโรปค่ะไม่เคย
ไม่เคย อยากไปไหม
อยากไปมากเลย
ยังไม่เคยนะ
ยังไม่เคย
ยังไม่เคย
เคยแค่นอร์เวย์อย่างเดียว
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปทำอะไรที่นอร์เวย์
ไปหาไปเยี่ยมหาพี่สาว
อ่าเคยครับ
ไปไปไหนบ้าง
อ่าปารีส
ปารีส
อ่าที่ฝรั่งเศสเนาะแล้วก็อ่าสวิตเซอร์แลนด์
ที่ฝรั่งเศส อ๋อสวิตเซอร์แลนด์ไปทำอะไรที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ
อ่า เพราะไปเที่ยวเฉยๆ
อ๋อเหรออ่าดีดี
<laughs> ไปเที่ยวกับครอบครัว
อ่า
อ่า
เออยุโรปอยากไป เพราะว่ามีแฟชั่นกระเป๋าแบรนด์เนม สิ่งสวยงาม
โอ้
สามีจะพาไปอยู่ แต่ว่ายังไม่อยากไป เพราะว่าลูกยังเล็ก
แล้วก็คุณคิดว่ารู้จักมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับยุโรปครับ
โอ้ไปแค่สองประเทศนี้มารู้จักไม่เยอะ
เออ เออไม่เยอะ
ส่วนส่วนมากไปเอเชียแล้วก็มาที่นี่เท่านั้นเอง
อ่า
รู้พอประมาณอยู่ค่ะเพราะว่าเรียนที่โรงเรียนใช่
อ๋อ
ใช่
ครับก็เหมือนกันครับรู้รู้นิดหน่อยครับ
งั้น โอเค งั้นผมจะพูดชื่อของประเทศในยุโรปนะครับ และอยากให้คุณพูดถึงสิ่งแรกที่เข้ามาในหัวเวลาที่ได้ยินชื่อของประเทศนั้นๆ โอเคไหมครับ
จ้ะจ้ะ
โอเค ประเทศแรกนะครับ เยอรมัน
เยอรมันอ่าเบียร์
เบียร์อ่าเยอรมันเบียร์ชอบแบรนด์อะไรครับ
yeah เยอรมัน I I'm not sure
ไม่ใช่
ไม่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 แน่ใจว่ายี่ห้ออะไร
ใช่แบบแบบแก้วแก้วใหญ่ใช่
อ่าแก้วใหญ่
ฮิตเลอร์
โอ้ย
คิดถึงทีมฟุตบอลนะครับ
อ๋อทีมฟุตบอล
เยอรมันอืมนึกไม่ออกอ่ะ ภาษาเยอรมันมั้ง ไม่รู้
อิตาลี
พิซซ่า
อ่าพิซซ่า
เอ่ออิตาลีก็ต้องโรมครับเกี่ยวว่าครับ
อ๋ออิตาลีกระเป๋าแบรนด์เนม
อ๋อ
เย่
แฟชั่นอะไรบ้าง
เย่แฟชั่น
แบรนด์แบรนด์ชอบชอบแบรนด์อะไร
เออฟลากาโม
อิตาลีพิซซ่า
อ่าพิซซ่า
ชุดชุดการแต่งกายของทางอิตาลี
ต่อไปต่อไปฝรั่งเศส
เอ้ยผมไม่รู้ปะเออหอไอเฟลหอไอเฟล
ไอโฟนไอโฟน
ใช่ไอเฟลทาวเวอร์
ไอหอไอไอเฟลอ่ะเอออยากไปอยู่อยากไป
ใช่
Eiffel Tower and uh, Louvre Museum.
อ๋อลูฟลูฟ museum yeah yeah
Yeah.
เหมือนกันอยากไปหอไอเฟล แล้วก็ไปดูดอกไม้ทิวลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ารัสเซีย
อุ้ยเออเออไม่รู้เลยอ่ะไม่ใช่หนาวหนาวหนาวน่าจะใช่หนาวหนาว
ไม่รู้คิดคิดคิด อ๋อหนาวใช่ใช่
เขามีเหมือนวัฒนธรรมหรืออะไรของเขาอ่ะสวยงามอ่ะเห็นเวลาคนไปแล้วเขาถ่ายรูปมา
อืมมีมีอะไรบ้าง
ก็น่า ตึกพวกตึกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปูติน
โอ้ปูตินวลาดิเมียร์ปูติน
<laughs> วลาดิเมียร์ปูติน
ชอบหรือเปล่า
โอเคนะ
โอเคนะ
<laughs> โอเคนะ
บาบูชก้า
บาบูชกา
คนที่ใส่หัวเป็นที่ผูกคลุมหัวใช่คุณยายแก่ๆใช่ใช่ใช่
อ๋อ น่าจะใช่ อ่า
ความสวยงามของผู้หญิงที่นั่นอ่ะ สวย เห็นตัวเล็กๆ น่ารักดี <laughs>
ผู้หญิงรัสเซียก็สวยนะสวยสวยมาก
มีฆ่ากันครับดูคลิปฆ่ากัน
ท้ากัน
<laughs>
สถานการณ์อะไร
พวก ดูคลิปเก่าๆครับในรัสเซียพวก
อ๋อ สงครามเหรอ
ใช่ครับ
นอร์เวย์
Norway Salmon
แซลมอนอ๋อแซลมอน
Salmon from Norway Norwegian Salmon
ปลาเหรอ อุตสาอุตสาหกรรมใหญ่เหรอที่นอร์เวย์เหรอ
อืมไม่แน่ใจนะ
นอร์เวย์เหรอน่าจะเป็นแบบพวกภูเขาสวยๆมั้งไม่ใช่ใช่
อ่าใช่
นึกถึง snow ขาวๆ สวยๆ แล้วก็ผู้ชายกับผู้หญิงที่นั่นทั้งสวยทั้งหล่อเลย <laughs> หล่อมาก
หล่อมากใช่ไหม ต่อไปสเปน
สเปนเหรอแบบว่าปราสาทสวยๆแบบสีอะไรเยอะๆหลายๆสีใช่
กระเป๋าหลุยมั้งบางทีเพราะว่าเขาบอกว่าผลิตที่สเปนอะไรอย่างเงี้ยเออ made in Spain ที่กระเป๋าไงเออก็เลยอยากไปดูว่าเออ
ลุยวิตตอนเหรอ
ใช่หลุยส์วิกตอง
สเปน วัวกระทิง
นึกถึงอะไรอะเครื่องดนตรี
อ๋อใช่
เครื่องดนตรี ใช่ ดนตรีเพราะ ใช่กีตาร์อะไรอย่างเงี้ย
ทีมชาติสเปนทีมฟุตบอล ครับ
ชอบฟุตบอลใช่ไหม
ใช่ครับชอบฟุตบอลครับ
อ่า เชียร์ทีมไหน
แค่เชียร์เชียร์ทุกทีมที่ชนะครับ
Bandwagon bandwagon โครเอเชีย
โอ้ยเชนนึกไม่ออกเลย
ไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักค่ะ
โครเอเชียต้องเป็นที่เขาไปเที่ยวสวยๆที่เป็นทะเลสวยๆอะค่ะที่กระโดดลงมาจากผาประมาณเออใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
อ่าใช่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 
โห not
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลย
โปแลนด์
โปแลนด์ไม่รู้เลยน่าจะหนาวมาก
ไม่แน่ใจแต่เคยมีเพื่อนเป็นโปแลนด์นะก็คล้ายๆรัสเซียไหม
อ๋อเหรอ
น่าจะ
ก็ภาษาน่าจะคล้ายๆกัน
อืมก็ คล้ายๆกันอืม
โปแลนด์ใช่รองเท้าป่ะรองเท้า รองเท้าไม้สวยๆอะไรอย่างเงี้ยเออที่มันหัวกระดกอ่ะ
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์เอ่อไม่รู้ว่าเห็นว่าผู้หญิงเขาสวยๆกันทั้งนั้นเลยผมสีบลอนๆสวยๆใช่
ไม่เคยไปแต่ว่าเคยดูอยู่ว่าวิวสวยนะ
อ่า
ภูเขา แม่น้ำทะเลสาบอืม
อืม
นึกถึงเหมือนมันเหมือนมองในรูปภาพเหมือนเป็นธรรมชาติอะธรรมชาติสวย ทิวทัศน์สวย ดอกไม้สวย
ไม่รู้ครับขอ search search ใน Google ก่อนนะครับ
แล้วก็ ฮังการี
Hungary นึกภาพได้แต่ว่าพูดไม่ได้ว่ามันมันคืออะไรอ่ะมันคืออะไร
มันคืออะไร
ไม่รู้ว่ามันชื่อเหมือน Hungry Hungry
อืมไม่แน่ใจ
ไม่เคยไม่รู้จักไม่รู้จักเหมือนกัน
แล้วก็ประเทศสุดท้ายนะครับ
อ่าฮะ
สวีเดน
สวีเดน
อืมจำไม่ได้อ่ะเหมือนเคยดูหนังจากสวีเดนเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งไงประมาณนั้นแหละ
อยู่ติดกับนอร์เวย์ใช่ไหมคะอยู่ติดกับนอร์เวย์ใช่ไหมคะความรู้สึกคล้ายๆกันคือนึกถึงความสวยงาม
วัฒนธรรมคล้ายๆ
ใช่ใช่คล้ายๆกัน
ไม่ใช่เดนมาร์กเนาะ
ไม่ใช่เดนมาร์ก
<laughs> ถ้าเดนมาร์ก
คล้ายๆกันนะวัฒนธรรมคล้าย
เดนมาร์ก อ่าเดน
โอ้เดนมาร์กมีอะไรบ้าง
เดนมาร์กก็นึกถึงทุ่งหญ้าเนาะ
ทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้าวิวเหมือนกัน
ชอบวัฒนธรรมเขา
เหรอ
เออ
วัฒนธรรมอะไร
การแต่งตัว ชุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยุโรปก็วิวสวย
ใช่
คือทุ่งหญ้าทะเลสาบ lake เท่านั้นเอง
อืม
เนาะแต่ว่านึกไม่ออกว่ามันจะต้องมีอะไรพิเศษ
<laughs> ก็มีประเทศเยอะใช่ไหม
เออใช่อันนี้ประเทศเยอะ culture มันใกล้เคียงกันนะผ่านไปหรืออะไรก็เออ culture ใกล้เคียงกันเนาะเออ
บางบางประเทศ
บางประเทศบางประเทศแต่ว่าเออพอยหลักๆถ้าไม่เคยไป ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรสำหรับ
และประเทศในยุโรปที่อยากไปมากที่สุดก็ประเทศไหนครับ
อืมอิตาลีเหรอ
อยากกลับไปอ่าตอนที่ไปสวิสนะอยากไปสวิสอีกรอบนะแล้วก็
มีอะไรอีกไหม
อืมถ้าไปอีกทีอยากไป เนี่ยประเทศที่เดนมาร์กอยากรู้ว่าเป็นไง
เดนมาร์ก
Switzerland ใช่ Belgium Belgium so many places I want to go.
เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์เหรอ
อืม
อยากไปอิตาลีครับ
อิตาลี
ครับ
ทำอะไรที่อิตาลี
ไปไปไปดูสาวสาวครับสาวสาวอิตาลี
โอเคเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับที่มาสัมภาษณ์วันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะได้จะได้ไม่อยู่ตรงนี้
ใช่ได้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 โอเคพูดที่ธรรมชาติก็ได้ครับโอเคโอเคโอเค